สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับทุกคน พามาชมเอ่อ หัวลากปลาเหลาเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ได้รับภารกิจนะครับจาก ป๋าเหมือนเดิมนะครับ ป๋าเราสั่งให้มาเอารถสิบล้อร็อคกี้นะครับ แกมาแอบซื้อไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แกบอกแอบซื้อไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ให้ผมเอาหัวลากมาเอานะครับ ก็นู่นครับ เดี๋ยวพาไปดูครับนู่นกำลังใส่แบตเตอรี่อยู่นะครับนี่ ก็มากับเจ้าซีรีส์ห้านะครับ ซีรีส์ห้าของเราเลยนะครับ ก็ เป็นงานแรกเลยนะครับ ก็เป็นงานแรกที่เราจะได้ย้ายนะครับ เป็นงานแรกครั้งแรกนะครับนี่ บ่าเดี๋ยวไปดูรถ เอ่อร็อคกี้ดีกว่านะครับเนาะคันนี้ดูบ่อยแล้วนะครับนี่ มาดูกันว่า จะขึ้นได้ไหมนะครับ จะ มีอะไร เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะครับ นี่หางเหิงก็ใช้งานได้ ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะจะลองหางครั้งแรกเลย ขึ้นในห่มเลยนะพี่น้อง น้ำแดดมันร้อนครับ นี่เดี๋ยวพามาดูครับ เป็นรถ รถเก่าจอด ผมบอกว่าเดิมบางมากครับ แต่ว่า ไม่ค่อย เอ่อคนขับขับเกาะนั่นเกาะนี่นะครับ แต่ว่ารถเดิมบางมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ราคาไม่แพงนะทุกคน เฮ้ย ติดบ่ อีกเบิ้ง
ปวดร้อนเด็ก
กูรวมบ่ เอาไม่เบิ้ง แตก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 มั้ง
ไฟไฟ
ไฟบ่พอมีแบตใหม่กว่านี้บ่ครับ
บัวนี่เป็นของเก่า
ในรถในหยังเด้เพิ่นว่า เนี่ยคันนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนครับ มาซื้อรถคนมีตังค์ครับ บ่ติดดอกแบตมันเก่า นี่
แบตก็มีไม่ได้ใช่หรอ
แบตนี่บ่ได้บ่ นี่
โอ้มีไฟอยู่ลูกเดียวยักลูก
ได้อยู่นี่ ลูกนี้ได้อยู่นี่
มีไฟลูกเออลูกก็มือ
นั่นแหละเอาลูกนี้ไปเปลี่ยนมั้งเดี๋ยว เอาลูกนี้ไปพ่วงมั้งนี่ ใส่เบิ่งมั้ง
เอาวัดวัดมันมีไฟ
เอาวัดเบิ่งครับมีบ่ เดี๋ยว มายกไป มีบ่ครับ โอ้มีลูกนี่ได้ ไปไปวัดเบิ่งอยู่ลูกคุณนะครับว่าตัวใดมันเสียยกลูกนี้ไป
อยู่นะรักที่เดียวเลย
มายกมา กุญแจไปแล้วป่ะป๊า เหรอ
เป็นไฟส่งแม่นะไฟ
อ่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแบตก่อนครับ หน่วยนี่บ่บ่มีไฟ เพาะชึ่งเลยบ่ ดูครับ <coughs> ดูบงกระบะ เดิมๆเลยพี่น้อง พื้นไม่มียุบครับ
แต่ยังไปสวมเอา
นี่
หนักบาย
เครื่องท้ายสวยครับ
เดี๋ยว
โบกี้ไม่มีเบียดเลยนะครับคัดซีสวยกิ๊บครับคันนี้ ราคาไม่แพงครับพี่น้อง สามแสนกว่าครับ ดูคัดซีครับ ไม่มีบวมครับนี่คัดซีด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้ายคัดซีไม่มีบวมครับ ดู ล็อกกี้ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด หนึ่งสามนะผมนี่กระบงกระบะสวยครับ กระบะสวยแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันมันต่ำนะครับ นี่มันต่ำเสามันต่ำ ต้องไปต่อเสาขึ้นนะครับ นี่ ต้องไปต่อเสาขึ้นแล้วก็ใส่ราวครับใส่ระแนงนั่นแหละ รถไม่ได้ใช้งานหนักนะทุกคนนี่วิ่งแค่เศษไม้ครับนี่ วิ่งไม้พวกนี้แค่นั้นเองนะครับเดือนหนึ่งแทบไม่ได้วิ่งครับ ก็ ส่วนมากจอดครับ จอดดูรถโม่ก็หลายคันนะครับ ก็ ดูพื้นเดี๋ยวให้ดูพื้นครับเดี๋ยวหาว่าคุยอีก นี่ครับดูพื้นครับ พื้นไม่มียุบเลยพี่น้องดูอะ <laughs> ดูทงดูท้าย เกี้ยวเลยนะครับ มาตรฐานครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะ หัวเดิมบางไหมมาดูครับบางไม่บางดูอะ เอฟ ซี เบิงสนิมนี่ บางเกิน บางเกินครับ หน่วยได้เต็ม หน่วย ตัวได้บวม ตัวได้มันบวม ไป เอา เดี๋ยวดูเลขคัสซีครับพี่น้อง นี่ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด หนึ่งสาม เอ็น เอฟ วาย ครับผม
อันใดบ่
หน่วยนี้ครับ
เมื่อนี้เมื่อหนาว่าไม่ใช่
แมนเดี๋ยวเอาหน่วยนั้นลงเอาหน่วยนี้ขึ้นติดเลย ครับ ครับไอ้เดี๋ยวท่านนั้นเนี่ยไอ้ มันชนไม่สวยครับ ดูดูเครื่องพี่น้องดูเครื่อง เครื่องนี่ใหม่มากครับดูอะใหม่เลยครับ คัสซีไม่ต้องห่วงครับถ้าระดับผมเลือกแล้วรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับยางก็มีหลุน นะครับมีหลุนบ้างมีดอกบ้างครับก็เดี๋ยวว่ากันนะ ทุกคนนี่ สวยเลย นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะกำลังเปลี่ยนแบตครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ฟังเสียงแน่นอน เดิมบางครับพี่น้อง
ถ้าหนุนแห้งดี
ไปได้แรง อ่านอ่ะจัดไป เกียร์ฟูลเลอร์นะผมนั่นละนั่นละคือเลย เกียร์ฟูลเลอร์นะครับแบตเตอรี่ เอฟ บี ลบเขาในบ่ เออเอามันถือขัวเด้อขอลงให้แน่นนั่นในข้อน้ำเหล้าก็มี
ลบเขาในเลย
คันใดก็ติดเครื่องเลยเด้อ แรง ประมาณนี้ครับ ล็อกกี้ หัวไม่ค่อยสวยนะครับก็ เก็บงานได้ครับพวกหัวเก็บงานได้เพราะว่ามันยังเดิมบางอยู่นะครับเดี๋ยวเก็บงานได้ หลังเก๋งอะไรก็
เพราะว่ามันทำสีที
ยังสวยเออยังไม่เคยสีเทือเลยบ่บ่าเดิมๆเนาะ วงกระบะก็พอได้อยู่ครับ เก็บงานเอานะครับ ถือว่าโอเค
ไหนเอาไหนเอาไหนนี่
มันไม่เออนะ ป๋าเราบริการดีดอกมาสองเทือเหรอ ต่อภาษีเอกสารเล่มทะเบียนครบภาษีเต็มนะครับซื้อรถแล้วได้เอกสารกลับบ้านเลยนะครับนี่ดู รถโซมไม่โซมดูฝาท้ายครับฝาท้ายยังสวยเลยนะครับ ยางเยิงก็ธรรมชาติครับเบิ่งบางเส้นก็จังซี่แหล้วครับแตกครับเกือบแตกแล้วผ้าใบออกแล้ว บางเส้นก็สวยครับเห็นไหม คัสซีไม่ต้องห่วงครับเนียนกิ๊บ ช่วงลงช่วงล่างคัสซีเนียนมากครับเกียร์ตันนะผม
ปวดเอวแก๊กเอว
เจียวเลยครับ
รถบ่ได้
มีน้ำมันบ่ป๋า
จักกระเด้อนี่
ป๋ามีน้ำมันบ่เบิ่งอย่างนี้ เดี๋ยวมันขึ้นปุ๊บมันดับค่าหางมันยากเด้
โอ้มันดับดอกมันเหลือหลายอยู่
แม่นบ่ จัดไป เอามันติดดิอยากฟังเสียงกันดิเดี๋ยวนี้
แต่ว่า รถมีแขนมันแท่งอยู่หรอก ถ้าทางมันกับ <laughs> โอ้แห้งดอก ทางมันอะไรเทียนไม่ มีแสนกว่าหมด
อืม เอาลองครับ ภาพเดิมๆเลยดูว่าเดิมบางเลยครับเอา ใครสนใจก็ ติดต่อผมได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ครับ ใครชอบรถสภาพเก่าเก็บแบบนี้ก็ลองทักทายโทรมานะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับตัวนี้เป็นคัสซีใหญ่นะครับคัสซีใหญ่ช่วงล่างใหญ่นะครับผม เครื่องใหญ่นะครับผมเครื่อง หก เอส ดี นะครับผม ตัวนี้ล็อกกี้นะครับเครื่องเปลี่ยนเชียงกงมาเลยนะครับ เป็นเครื่องเปลี่ยนมาแล้วนะทุกคน ได้แรง พอพอ
ชั่วโมงที่
ลบสุดท้าย แต่แต่เบิ่งก่อน
มันหมอฟังเดียวกันนะ
เออ
ไอ้ถ้ามันใส่มันใส่มันใส่หมอเดียวออก
ครับ
ไม่ใส่วันนั้นเนี่ยวันดูทีแรกเอ้าไฟหมอเดียวเลย
รถค่อนข้างที่จะเดิมเลยนะครับทุกคนแต่ยางก็หลูนบ้างครับ ราคาสามแสนห้านะครับผมนะ ติดต่อได้ครับผมยี่สิบห้าชั่วโมงครับผม เอา
จะได้ลากไซ
เป็นแต่ได้นิมนต์พระมาบ่เฮา
แย่ลากไซหน่อยเลย
เออยังให้ได้ลากสายมาเด้อเว้ย เป็นแต่ได้นิมนต์พระบ่นี่ จีบงจีพีเอสเรียบร้อยครับ เพิ่นน่ะ
ก็ขึ้นเลย
ช็อตช็อตใดช็อตใดครับยกหัวดู ยกหัวกันไหม ใดมันมันบ่ตอกไหม เดี๋ยวยกหัวขึ้นช็อตใดมึง ยกเดี๋ยวบ่ป๋าซอยยกหัวนะครับ บ่ติดครับพี่น้องเอ้าเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมทำรถก่อนครับเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับอุ้ยให้เบิ้งเครื่องก่อนครับพี่น้อง เอานี่แหละครับเครื่องครับ
ยังสะอาดมันเจ็บละเฮ็ดไหมไหมอ่ะ
องตรงครับ เบิ้งเครื่องมาพี่น้อง เครื่องสวยมาก เดิมๆเลยครับ เอา ค่อยว่ากันครับพี่น้อง